สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคน มื้อนี้นะคะ อยู่เมืองดันดี ประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้า หลังจากที่กินบาร์บีคิวไปแล้วนะ รู้สึกว่าเมฆมันจะมาเยอะเรื่อยๆนะทุกๆคน ก็เลย เอ้ย ให้ตาหมูนะคะฟ้าวนะคะ เก็บไอ้ต้นหอมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปคั้นส้มอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ ฟ้าวเก็บนะคะ ออมสินสิมาเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เฮาต้องมาทำการพรวนดินแม่นบ่ทุกคน เวลาเฮาจะปลูกอีหยังจั่งซี้นะ แต่มื้อนี้ออมสินบ่ได้พรวนดินเลย ออมสินนะคะ ถอนหอมออกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็มาขุดแบบนี้เลยนะคะ มาปลูกอีหยังแม่นบ่ค่ะ มาปลูกมะเขือเปราะจ้าพ่อพี่น้อง เดี๋ยวพรวนดินทีหลังเอาแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ออมสินก็จะใส่ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ใส่ขี้ไก่ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 โอ้ บ่แม่นสิ สูตร 16 16 16 เนาะจ้ะ ลงไป แล้วก็ใส่ไอ้กระดูกปลาลงไปนำนะคะ หลุมละ 1 กรัม 1 กรัม ออมสินติดนิสัยค่ะทุกคนค่ะ สังเกตบ่ค่ะ เวลาที่ออมสินปลูกผักนะคะ ออมสินนะคะจะดึงต้นนะคะออกจากดินเลยนะ แล้วก็เอามาปลูกแบบนี้ไปเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าออมสินเวลาปลูกผักนะคะ ออมสินจะปลูกติดๆกันนะ เวลาถอนออกคือจะถอนแบบดึงต้นมันออกมาเลยนะ เฮาจะแบบว่าป้องกันรากบ่ให้มันซ้ำ บ่แม่นค่ะ แต่สไตล์ออมสินคือดึงลงไปจั่งซี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เฮาก็มารดน้ำเขาจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าหม่องนี้นะคะ ออมสินนะคะ จะคลุมพลาสติกค่ะพ่อพี่น้อง ปีที่แล้วนะคะ ออมสินทดลองเนาะจ้ะ ให้คลุมพลาสติกนำนะคะ แล้วก็บ่ได้คลุมพลาสติกนำ สรุปแล้วบ่ได้ผลผลิตค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ปีนี้มาเอาใหม่ค่ะทุกคนค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาและตั้งใจเฮ็ดใหม่ ที่ออมสินไปคลุมพลาสติกอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นไอ้ไปคลุมพลาสติกให้กับตะไคร้นะคะ และที่นี่นะคะก็เลยไปเอาพลาสติกนะคะมาอีกเนาะจ้ะ มาคลุมนะคะ ให้กับต้นมะเขือเปราะเฮานะคะ หม่องนี้ออมสินจะถอนหญ้าเขาออกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวคิดก่อนค่ะ อาจจะลงแมงลัก หรืออาจจะลงเป็น เอิ้นอิหยังนะ เป็น อ้าย มันติดอยู่ในปากนี่แหม พ่อพี่น้องเอ้ย อาจจะเป็นโหระพาเนาะจ้ะ เอามาปลูกนะคะ หม่องนี้นะคะ ออมสินนะคะ ให้ตาหมูมาถอนนะคะ ถอนหอมออกเนาะจ้ะ เพราะว่าออมสินนะคะ จะปลูกโหระพาแล้วนะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่ข่อยแบบประมาณว่าปลูกผักเยอะมากเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นอิหยังก็คะน้าเนาะ บ่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ บักอึนะคะ ทุกคนค่ะ ผักสลัดที่ซื้อมาจากการ์เด้นเซ็นเตอร์เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปปลูกอิหยังก็บีทรูทให้กับตาหมูนะ แล้วก็ไปปลูกแคลให้กับเจ้าของกินในช่วงหน้าหนาวนะทุกคน ดอกไม้นี่นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้เลื่อยนะคะ ชื่อเขาเอิ้นเป็นชื่อดอกไม้เลื่อยเลย กลิ่นหอมเขาจะอ่อนๆ คล้ายๆ กลิ่นวานิลาเลยพ่อพี่น้อง อันนี้ทำไมออมสินถึงฮู้ ตาหมูบอกว่ากลิ่นเหมือนวานิลา เอาจริงๆ ออมสินนี่คือได้กลิ่นอยู่ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันกลิ่นคืออิหยัง โอ้ย ข้อยละงึดหลายเนาะจ้ะเนาะ ไปทุกคน หลังจากที่ถอนต้นหอมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ ก็พากันนะคะ มาพรวนดินกันแบบนี้ไปเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรหยังแน่เหมือนเดิมค่ะ สูตร 16 16 16 นะคะ ปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็ขี้ไก่นะคะ ใส่ลงไปกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรานะคะก็จะมาปลูกนะคะ ใบโหระ บ่แม่นใบเนาะ ผักโหระพากันจ้ะ ต้นโหระพาของออมสินก็สิทุลักทุเลแบบนี้นะคะ อาจจะบ่ได้งามนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเอ้า ลองปลูกไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าตัวใดบ่เกิดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแซมใหม่เนาะจ้ะเนาะ จะปลูกจนหมดนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ แปลงนี้นะคะก็จะปลูกโหระพาทั้งหมดเลยนะคะ ปลูกในวันเสาร์นะคะ ทุกคน โอ้ย มาเบิ่งสภาพนะคะ โหระพาข่อยค่ะทุลักทุเลนะคะ ขอให้มันเกิดเถอะนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวออมสินจะมาใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะจ้ะ หรือว่าสูตร 21 00 เนาะค่ะ ก็คือไดโนเจนล้วนๆ เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือใส่แบบของธรรมชาติไปก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิใส่แค่ทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เขาเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยหมักไปเรื่อยๆ สำหรับออมสินนะ การใส่ปุ๋ยหมักก็คือการบำรุงดินไปในตัวนั่นแหละค่ะ หลังจากที่ปลูกผักโหระพาเสร็จนะคะ ก็มาทำการซ่อมแซมแตงกวาแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าแตงกวาที่ออมสินซื้อมาต้นหนึ่งเนาะ ของมื้อวานนะคะ ก็มาซ่อมแซม เพราะว่าไอ้แตงกวามันรู้สึกบ่ฮู้เป็นหยังค่ะ มันเสียนะคะ มันตายเนาะจ้ะเนาะ ป่ะทุกคน ปลูกโหระพาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เฮานะคะจะต้องไปเฮ็ดอีหยังต่อ มาเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวออมสินจะมาบอกนะ ตอนนี้ออมสินกำลังเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ กำลังเก็บหอมนะคะ ที่ถอนออกนะคะ เอากลับบ้านจ้ะ เอาไปคั้นส้มเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ มาถึงบ้านนะคะ ก็มาล้างหอมนะคะ มาคั้นส้มกันเลยเด้อ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะ ออมสินคั้นส้มใส่อีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ถั่วงอกนะคะ และใส่ผักกาด พอดีกะหล่ำมันเหลือนะคะ ก็เลยมาคั้นรวมกันไปเลยเนาะจ้ะ แล้วสิมาใส่น้ำซาวข้าวนะคะ ในตอนแลงๆ เนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือนี่ก็สิเอาไปผัดใส่หมูนะคะ เอาไปกินอยู่ที่โรงงาน มื้อต่อมานะคะ ออมสินนะคะก็เก็บผ้านะคะ เพื่อที่จะตากผ้าสีขาวนะคะ แล้วทีนี้ก็มาถึงไอ้สวนเนาะค่ะ หลังจากเก็บผ้าเก็บหยังเสร็จเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำเสร็จเนาะจ้ะเนาะ ก็มาที่สวนนะคะ มาห่อไอ้หน่วยเชอร์รี่ต่อค่ะ เห็นพี่ๆ เพิ่นบอกว่า ออมสินเอ้ย ถ้าห่อแบบเนี้ยดอกมันร่วงนะ จั่งซี้นะ เฮ็ดจั่งใดได้พ่อพี่น้อง เพราะว่าออมสินเอาเน็ตมาแล้วนะ แล้วทีเนี้ยเอาเน็ตมาคลุมก็บ่อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ไอ้หน่วยเชอร์รี่นะคะ ก็ยังหักนะคะ มันเหมือนมีนกมาจิก หรืออิหยังมาเฮ็ดจั่งซี้นะ หรือหอยมากัดจั่งซี้นะ ข้อยก็พยายามที่จะเฮ็ดเพื่อบ่ให้หน่วยมันร่วงนะคะ เร็วที่สุดนะคะ ก็คือสิประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนำ เดี๋ยวทดลองกันไปค่ะ บ่แน่นะคะ ถ้าหน่วยมันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวสิเอาเน็ตมาคลุมเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่คลุมไอ้นี่นะคะ เชอร์รี่เสร็จเนาะ ออมสินก็มาในกรีนเฮาส์เลยนะ เอานะคะ มาเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่นะคะ แล้วก็ปุ๋ยสูตร 16 16 16 ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็พรวนดินค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็ให้ตาหมูนะคะ มารดน้ำเนาะ ช่วงที่ตาหมูรดน้ำนะคะ ออมสินก็มาอยู่ที่ล็อก 3 เนาะ มาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ ออมสินจะมาทำอะไร มาปลูกนะคะ มาปลูกผักชีลาวบริเวณนี้จ้ะพ่อพี่น้อง ข้างๆก็จะเป็นผักสลัดนะคะ หม่องนี้นะคะที่จะปลูกเพิ่มเติมก็คือผักชีลาวค่ะ เพราะว่าผักชีลาวนะคะ ทั้งไอ้เพื่อนๆนะคะ หรือไอ้ FC เนาะ เพิ่นก็มักเนาะ เวลาเพิ่นออเดอร์นะ เพิ่นก็จะออเดอร์ทั้งไอ้ผักชีลาว กะเพรานะคะ กับแมงลัก แล้วก็โหระพานะคะ ไว้สำหรับเฮ็ดอ่อมจั่งซี้นะ เขาจะออเดอร์พร้อมกัน ออมสินก็เลยว่า เออ ปลูกผักชีลาวไปนำเนาะ แล้วบางทีน่ะ เฮาอาจจะแถมเพิ่นไปนำจั่งซี้นะทุกคน แต่ว่าผักชีลาวนี่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เมล็ดน่ะ เดี๋ยวออมสินนะคะ จะเอาเมล็ดเขานะคะ ไปปลูกนะคะ อยู่ในกรีนเฮาส์สักหน่อยนึง เพราะอะไรแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์เขานะคะ ไปปลูกปีหน้า ถ้าจะซื้อบ่อยๆ มันก็คงจะบ่ไหวหรอกค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะลองเบิ่งค่ะ ถ้ามีเวลาเนาะจ้ะ ก็จะไปปลูกนะ นี่จ้ะ ออมสินนะคะ จะเฮ็ดร่องแบบนี้ ทำไมออมสินชอบทำร่องแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อการที่เฮาอะกำจัดวัชพืชนะ ปีนี้นะคะ ออมสินนะคะ ก็จะใส่ไอ้ฟางไปนำเนาะ เขาเจ้าบอกว่าถ้าใส่ฟางน่ะ ทากจะมาเยอะ แม่นค่ะทุกคนค่ะ ที่ออมสินใส่ฟางนะคะ เพื่อที่จะเป็นวัตถุอินทรีย์นะคะ สำหรับดินต่อไปเนาะค่ะ สมมุติว่าออมสินน่ะ ไอ้ปลูกผักชีลาวเสร็จแม่นบ่ทุกคน แล้วทีเนี้ยออมสินก็สิเอาผักชีลาวไปขายดึงออกแม่นบ่ แล้วทีเนี้ยออมสินเวลาพรวนดินน่ะ ก็สิใส่ไอ้ตัวฟางนะคะ ลง ใส่ตัวฟางน่ะ คือพรวนดินไปนำนะคะ คือให้เขาบำรุงดินไปนำจั่งซี้นะ ถามว่าฟางราคาแพงบ่ ก็แพงอยู่เด้อทุกคนเอ้ย ถุงหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ตาหมูถือมาน่ะ อยู่ที่ประมาณ 3 พาวด์ 49 หรือ 3 พาวด์ 79 นี่แหละ จะประมาณ 100 กว่าบาทเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้นะคะ เพราะว่าไอ้ใบไม้น่ะ ที่ออมสินไปเก็บมามันหมดนะคะ ถ้าบ่หมดนะคะ ออมสินจะมาใส่แทนนะคะ ใส่แทนฟางเลยนะคะ แต่พอดีมันหมดเนาะ ก็เลยเอาฟางก่อนนะคะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ จะเอาใบไม้นะคะ เอามาใส่หลายๆ ดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าปีนี้นะคะ เก็บใบไม้มาบ่หลาย ตาหมูขี้คร้าน ขี้คร้านเว้าพื้นว่าไปเก็บใบไม้ อย่าเว้าพื้นผัว ออมสินใจเย็นๆ อย่าไปเว้าพื้นผัว พยายามระงับจิตใจ จั่งใดเขาก็มาเฮ็ดงานซอยเฮาอยู่ตลอดเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ หลังจากที่ใส่ไอ้ฟางเสร็จนะคะ ออมสินก็รดน้ำนะคะ กับตาหมูนะคะ พากันรดน้ำ รดน้ำชุ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการปลูกครั้งแรกนะคะ ครั้งต่อไปก็สิรดพอประมาณแหละจ้ะ ต้องคลุมไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่ ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวออมสินขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า